สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุทุกคนจ้ามื้อนี้สิพามาหมกหม้อปลาซิวแก้วพี่น้อง หมกหม้อปลาซิวแก้วปลาซิวกับมันร้อนนอนรอในหม้อแล้วจ้า เครื่องผสมก็มีหยังพี่น้อง หัวหอมจ้า หัวหอมตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องพริกสด ตำแหลกๆจ้าพี่น้องตำแหลกๆจ้า อันนี้ก็มี ใส่ผักเขาเนาะก็มีต้นหอมพี่น้องต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวจ้า ใบแมงลักพี่น้อง ใบแมงลักที่สวนจ้ะพี่น้อง ส่วนเอิน เครื่องปรุงฉันบ่ใส่อย่างมากมายผงชูรสจ้ะพี่น้องผงชูรส ปลาร้าแค่นั้นจ้ะพี่น้องเกลือน้อยนึงก็ได้เพราะว่าเขาตำอันนี้เนาะเขาใส่ในนี่เขาตำใส่เครื่องแกงจ้ะพี่น้อง เบิ่งให้เล็กน้อยเนาะฉันสิตำบักหุ่งพร้อมพี่น้อง ตำหุ่งใส่บักกอกพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บๆนัวๆพี่น้อง กินกับป่นปลาเอ้ยกินกับไอ้ หมกหม้อเนาะอันนี้ฉันก็ทอดจ้าพี่น้องปลาซิว ทอดครึ่งนึงหมกครึ่งนึงจ้าพี่น้อง จ้า เอามาหมกกันพี่น้อง มีอย่างมากมายเลยพี่น้องเอานี่ใส่เลยจ้า ใส่ไปเลยแล้วก็ปิดฝาพี่น้องรอจ้าพี่นี่ โคเลจ้าพี่น้อง โคเลโคเลปลาซิวแก้วบ่เละดอกจ้าพี่น้องเพราะว่า แข็งจักหน่อยอยู่จ้า ปลามันสดตอนพี่น้องล้างพี่น้องก็ใส่ถุงมือเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าของสดมันอันมาจาก หลายประเทศเนาะ มันเป็นโรคเป็นเลขฉันเบิ่งข่าวพี่น้องปลาหมึกก็เป็นโรคไหม ติดเชื้อมาจากรัสเซียพุ่นนะบ่เป็นตากินหยังจักอย่างเลยเนาะเฮาไทยเฮาเจ้าข่อย จ้าฉันล้างฉันใส่ถุงมือดีๆพี่น้อง ตำใส่ถุงมือบ่บ่จับอันของสดนี่จ้าพี่น้องของแช่แข็งระวังจ้าพี่น้อง จ้า แล้วก็บ่มีหยังมากมายเนาะคน เอาผงชูรสลงใส่แล้วก็น้ำปลาร้าเหยาะจ้าพี่น้อง แล้วก็นี่แม่ ผักลูกโคเล่โคเล่เลยพี่น้องเจ้าละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใบแมงลักใส่ที่หลังก็ได้จ้า ใบแมงลักใส่ที่หลังก็ได้ ใส่ตอนมันนั่นโหมเนาะบ่ต้องเติมน้ำหยังนะพี่น้องฉันเอาน้ำล้างโคกเหยาะลงไปจักหน่อยนึงจ้าพี่น้อง น้ำล้างโคกเหยาะลงไปน้อยนึง คนจ้าถ้าเป็นปลาซิวบ้านเฮาก็อันนั้นพี่น้องเฮา อุ้ยสีหยังพี่น้องฉันละย่านอยู่ได้ทั้งกินทั้งย่านพร้อม สีหยังเนาะติดมากับปากตาโบนะพี่น้อง เอาออกจะย่าน แล้วก็อันปิดหม้อเลยพี่น้องตั้งไฟปิด อย่าให้เค็มหลายเด้อพี่น้อง จ้าโอเคจ้าเรามาเบิ่งตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องหมกปลาซิวเฮาก็สุกแล้วเนาะหมกปลาซิวหมกหม้อพี่น้องพุ่นน่ะ เดือดร้อน โปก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 อยู่พี่น้องกลิ่นหอมสมุนไพรไทยเฮามากเลยจ้า ครบเครื่องจ้าพี่น้อง เด้อล่ะซ้อนมาพี่ หมกปลาซิวพี่น้องหมกปลาซิวหอมๆจ้า บ่ได้กินนานแล้วเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดบ้านเฮา ลมหนาววีวีพี่น้อง จ้า ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาตำบักหุ่งกันเนาะพี่น้องเนาะตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งกินกับแกง หมกปลาซิวเฮาจ้าพี่น้อง ตำพริกเผ็ดสลบฟื้นโรงพยาบาลพี่น้อง ผงชูรสเครื่องโคกจ้าพี่น้อง จ้าโอเคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่จ้า เผ็ดเผ็ดนัวๆพี่น้อง มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แม่ใหม่อุดรน้ำเนยเด้อจ้าเด้อเลดี้อุดรน้ำเนยจ้า ฝากช่องน้อยๆไว้น้ำเนยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะสุดยอดเลยจ้าพี่น้องแข็งมาทั้งทีจ้า หอมมากเลยพี่น้องเอาบาดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า